Shooting stars. Didn't even get to cross.
วันนี้พวกเราจะมาดูคนล้มแบบโคตรควาย
และแข่งรถครับแข่งรถวันนี้มาแข่งรถ เอ็น จี โอ
นี่คือโฉมหน้าใหม่ แล้วก็มีสมาชิก
นักแข่งครับพี่ตังเย้หวัดดีหน่อย หวัดดีหน่อย เย้มามาชิกใหม่เย้เงินเริ่มต้นห้าบาทนะครับวันนี้จะมาแข่งรถกันนะครับ คันนี้ลูกโซนะครับคันนี้ลูกโซ คันนี้ลูกโซนะครับไอไอนี้ลูกคาเซ่นะฮะไม่ชัก ไปเลยไปเลยของผมลูก ซี บี ไม่ชักนะครับ ลูก ซี บี นะครับลูก ซี บี วันนี้ตันปูจะมาแข่งด้วยนะครับไปเลยกันเลย ไปเลยครับไปเลย ไปเลยครับ ไปแล้วนะครับ ลูกคาเซ่ปะทะลูกโซนะครับ สองสามไปเลย ลูกคาเซ่กับลูกโซนะครับ เชยไอ้เหี้ยล้มทืบทืบ ทืบ ทืบทืบทืบ เป็นไรครับแด้แด้ขอสัมภาษณ์คนตายนะครับรู้สึกยังไง รู้สึกยังไงครับคนตาย
เจ็บมากเลยครับ
มึงไปตายไปอีกสัก ตัวเดียวแป้ง เย่อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้พวกเราตรงนี้ด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปบ๊ายบายครับจบคลิปครับ
เด็กใหม่ ชื่อเด็กชายธิติวุฒิหนอเท้าอยู่โรงเรียนเมืองถลาง
อย่าอย่าสปอมันสิวะ
ชื่อเล่นชื่อตัง วันนี้เรามาทำคลิปเกี่ยวกับ การ แข่งรถ แข่งกับ
แข่งกับตั้นโบ
แข่งกับเด็กกระโปรงครับ
เฮ้ยอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป
กดสับตะไคร้ด้วยนะฮะ
กดเลย
กดเลยนะฮะ
กดเลยสับตะไคร้นะครับ
เยี่ยมมากเลยครับคลิปนี้
เราจะได้ทำคลิปตากบมาดิบดับเดเกยเมื่อไรเราแจกบัตรตูมันนี่ห้าสิบบาท
ใช่แล้วโอเค
เย้บ๊ายบายพ้องตายเฮชา